มีเรื่องให้ได้ชื่นชมกันทำความดีก็ต้องชื่นชมนะคะ ซึ่งพนักงานขับรถค่ะ เป็นพนักงานขับรถส่งของเขาเก็บเงินเป็นหมื่นได้นะคะ แล้วก็เอาไปแจ้งตำรวจ ไปแจ้งที่สภ.เมืองระยอง เพื่อที่จะตามหาเจ้าของค่ะ พันตำรวจโทขวัญชัยนำคณิสรสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองระยองได้รับแจ้งจากนายณัฐพงษ์ธีรพันธ์พิเชษอายุ สี่สิบ ปีนะคะ มีอาชีพขับรถส่งของบริษัทไทยแฟลตเอ็กเพรสเป็นบริษัทด้านโลจิสติกส่งพัสดุสาขาแยกเนินสำลีอำเภอเมืองระยอง เขามาแจ้งความที่โรงพักนะคะว่าเก็บเงินสดฉบับละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเป็นแบงค์พันเนี่ยรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทหล่นอยู่หน้าตู้กดเงิน เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยสาขาท่าประดู่ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองระยองก็นำเงินที่เก็บได้นะคะมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นหลักฐานเพื่อที่จะตามหาเจ้าของเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ โดยนายณัฐพลนะคะเปิดเผยว่าขณะที่ตนเองเนี่ยกำลังจะนำเงินไปฝากเข้าตู้ เอ ที เอ็ม ก็เห็นเงินจำนวนนี้หล่นอยู่หน้าตู้กดเงินก็ไม่ทันได้นับนะคะว่ามีเท่าไหร่เก็บมาเลยค่ะเก็บมาทั้งหมดแล้วก็รีบนำมาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะตามหาเจ้าของซึ่งก็คาดว่าเจ้าของคงกดเงินเพื่อไปใช้ซื้อของไปเที่ยวพักผ่อนปีใหม่คงจะรีบค่ะรีบกดเงินไม่ทันได้ดูละเอียดว่าทำเงินหล่นหายนะคะ ทั้งนี้เนี่ยค่ะคิดว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยถ้าหากหายไปเจ้าของคงต้องเดือดร้อนแน่ๆเลยก็เลยนำมาแจ้งตำรวจค่ะจะได้ตามหานะคะเจ้าของที่แท้จริงซึ่งทางนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานเจ้าหน้าที่ธนาคารทำการดูกล้องวงจรปิดของธนาคารเพื่อที่จะตามหาเจ้าของเงินค่ะ